ปฏิเวทนะได้ผลดีงามมากโอเคทุกคนโน้มนอบน้อมบารมีมาสเตอร์เจ้าค่ะ โน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะ เอ็ม เอส อาร์ ทุกๆคนที่ ใฝ่รู้ในเรื่องของธรรมะนะ วันนี้ มาสเตอร์ก็ว่าจะ มาคุย เรื่องของ เอ่อ ที่เรา คุยกันไว้เมื่อ คืนเราคุยเรื่องของอายตนะนะ ก็เลยว่าเอ๊ะวันนี้จะคุยเรื่องอะไรดี ก็มาดูว่า ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของโลกียะโลกุตระเนี่ยตรงเนี้ย มีใครที่ยังไม่เข้าใจบ้างไหม มาสเตอร์ก็เลย อยากจะมา คือตรงนี้มันสำคัญไง มันสำคัญที่ว่าเราต้องเข้าใจ โลกุตระโลกิยะสังคตะอสังคตะ สังขารวิสังขารเนี่ยสังขารคือการปรุงแต่งวิสังขารก็ไม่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 ปรุงแต่งปรุงแต่งไม่ได้ นะ สังคตะ ก็คือปรุงแต่ง ได้ อสังคตะก็ปรุงแต่งไม่ได้นะไม่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ พวกนี้เราต้องเราต้องมีความเข้าใจนะแต่ว่าในเรื่องของ โลกุตระกับโลกิยะเนี่ยอยากจะให้เข้าใจ กันให้ มาก หน่อยหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ โลกุตระนะโลกุตระมันเป็นยังไง มันต่างจากโลกิยะยังไง โลกียะ นะก็คือ อยู่ใต้วิสัยโลกนะ อยู่ใต้วิสัยโลก ก็คือ โลกียะเนี่ยมันเป็นธรรมะแบบโลกโลกอ่ะ มันยังอยู่ ภายใต้การบีบคั้นของ โลกธรรม โลกธรรม ที่เราเรียกว่าโลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา ตรงเนี้ย นะ งั้น ว่าใครตอนนี้นะ ที่ยัง มีความรู้สึกว่า เรายัง เรายังมีปัญหาอยู่กับ ไอ้โลกธรรมแปดเนี่ย ก็ถือว่าเรายังอยู่ใน ในโลกิยธรรมนี่แหละในในโลเอ่อ ในในโลกิยธรรมนี่นะ ก็คือ เรายังอยู่ใต้วิสัยโลกอยู่ คือหมายถึงว่าถ้า มีการนินทาแล้วเราเฉยๆนะมีการสรรเสริญเราก็เฉย นะ มีอาจจะมีคนอื่นนินทาว่าร้ายเราเยอะแยะมากมาย นะหรือว่ามีคนมา ชื่นชมเราก็มากมาย นะเราก็เฉยๆ คือไม่ได้มีผลกับเรา ทั้งคำชมและคำด่าพูดง่ายๆนะหรือ ได้ลาภเสื่อมลาภ วัน มีลาภไม่มีลาภ ได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์ เดี๋ยววันนี้สุข ตอนเช้าสุขตอน บ่ายทุกข์ หรือว่าสุขทุกข์มันก็เกิดดับตลอดเวลาเรายังตกอยู่ภายใต้ อำนาจของมันยังมีอำนาจกับเราไหม มันยังมีอำนาจที่ทำให้ชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงไปไหมในความ รู้สึกในหัวจิตหัวใจเราอะนะ ตรงนี้ก็สำคัญ ก็คือ เรายังอยู่ในวิสัยของโลกอยู่ อยู่ในวิสัยของโลกก็คือ เรายังถูกโลกนี้บีบคั้น ก็คือโลกนี้ก็คือโลกธรรมแปดนั่นแหละ ฉะนั้น พอไปถึงเรื่องของโลกุตระแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดว่า โลกุตระเนี่ยมันจะอยู่ อยู่หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว เนี่ย หรือว่า โลกุตระเนี่ยมันอยู่เหนือฟ้าเหนือโอ้โหมัน เหนือทั้งทุกสิ่งทั้งปวงไปนะ มันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ที่จริงโลกุตระเนี่ยมันก็ อยู่ อยู่ติดกับ โลกิยะนี่แหละ แต่โลกุตระเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามกันนะ คือ อ่าคือมันอยู่เหนือโลกแล้วเนี่ยมันอยู่จะมันจะอยู่เหนือโลกธรรมแปด มันจะอยู่เหนือโลกธรรมทั้งหลาย จะสุขทุกข์อะไรก็ไม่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 มีผลนะ สุขทุกข์ สรรเสริญนินทาต่างๆไม่ไม่มีผล ทีนี้เรื่องโลกุตระเนี่ย เมื่อสมัยก่อน นะโดยทั่วไปเนี่ย ก็มักจะ คุณจะเข้าใจกันว่ามันเข้าถึงได้ยากนะ มันเป็นเรื่องที่ ยากที่จริงมันมันมันก็ไม่ยากนะ มันไม่ได้อยู่บนฟ้าที่ไหนแต่มันอยู่ที่ ชีวิตจิตใจของของของเรานี่แหละจริงๆแล้วนะ มันก็อยู่ที่จิตใจ ในในในตัวเรานี่แหละ ก็สรุปก็คือมันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละเนี่ย ใช่ไหม ถ้าจิตใจเราอยู่เหนือวิสัยโลก ชีวิตเราก็จะเย็น เนี่ยเย็นเป็นสุข เอ่อมันจะสงบเย็น ว่างนั่นแหละ คือเราจะอยู่เหนือวิสัยโลก อ่า ฉะนั้น สิ่ง สิ่งเนี้ยนะเรื่องของโลกุตระเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรา ควรจะรู้ แล้วควรจะรู้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ ประมาณนั้นนะ นะ มันมันเราต้องควบคุมมันให้ได้นะ ควบคุมที่ผัสสะนี่แหละ นะควบคุมที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยให้ได้ อืม คือไม่ให้โลกบีบคั้นเราได้ ก็ก็แค่นั้นแหละ ที่จริงแล้ว โลกุตระเนี่ย มันมันมีอยู่นะเขา ใน ในพระไตรปิฎกก็จะเรียกว่า โลกุตระธรรมเก้า โลกุตระธรรมเก้า แต่มันก็บอกเราตรงๆอยู่แล้วว่ามันเป็น มันอยู่ใน อยู่ใน ตัวเรานี่แหละมันไม่ได้อยู่ไกลมันไม่ได้อยู่ที่ไหน มันขึ้นอยู่กับเราฝึกฝนปฏิบัติ โสดาปัตติมรรค สกิทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตมรรคเนี่ยสี่ละมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งผลสี่ก็มีโสดาปัตติผลนะสกิทาคามีผลอะไรเนี่ยอนาคามีผลเนี่ยแล้วก็อรหัตผลใช่ไหมแล้วก็นิพพานหนึ่ง สี่สี่เป็นแปดแปดบวกนิพพานหนึ่งก็เป็นเก้า โลกุตระธรรมเก้า อันเนี้ยมันมีอยู่ใน พระไตรในพระไตรปิฎกนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปอะไรมันมากหรอกแต่เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าการที่เราจะ อยู่เหนือโลก เราควรจะทำยังไง มันมีวิธีการปฏิบัติยังไง แล้วถ้าเราตกอยู่ภายใต้อำนาจของโลก ในโลกียะเนี่ย เราจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของอะไร เนี่ย แน่ๆคือโลกธรรมแปด ก็คือทำร้ายเราเต็มๆไม่ว่าเราจะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทานี่นะ ทำลายเรา เราจะได้ลาภมันก็ทำลายเรา เราจะเสื่อมลาภไปมันก็ทำลายเรา มันจะมีสุขก็ทำลายเราทุกข์ก็ทำลายเรา เนี่ย ตรงนี้ก็คือ เราเน้นในเรื่องของ โลกธรรมแปดเนี่ย ฉะนั้น การรับรู้ เรื่องของโลกธรรมแปดต่างๆเนี่ย มันจึง มันจึงแบ่งเป็นสองแบบ นะคือคือรับรู้ด้วย สังขารธรรมก็คือรับรู้ ด้วยสังขารการปรุงแต่งในขันธ์ห้าธรรมดาเนี่ยนะ รับรู้ด้วย อายตนะในขันธ์ห้าล่ะ นะ รับรู้แบบขันธ์ห้าขันธ์ห้าทำงานยังไงกับปรุงแต่งไปรับรู้ คือ สังขารรับรู้ แบบขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ถือว่าเป็น เป็นสังขารเป็นสังขารธรรมก็คือเป็นธรรมแบบ โลกโลกก็คือ มันอยู่ในโลกียธรรมเรานี่แหละใช่ไหม อันนี้อีกแบบนึงก็คือวิสังขารเนี่ย วิสังขารนี่ก็คือ ก็เหมือนอสังขตะนั่นแหละนะมันคือมันปรุงไม่ปรุงแต่งไม่ได้ไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่ได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีการพัฒนาฝึกฝน อย่างที่มาสเตอร์ได้ได้ เราแนะนำ แล้วก็เราได้ปฏิบัติกันในแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ตรงเนี้ยนะ คือ คนทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้เครื่องมือในการรับรู้เนี่ยเป็น เป็นโลกียธรรม ก็คือใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจธรรมดาเนี่ย แต่อย่างกลุ่มพวกเราเนี่ย เรามีระบบ เอ็ม เอส อาร์ เรามีสติ เอ็ม เอส อาร์ มีว่างใช่ไหม อ่ามี มีระบบของการโน้มนิพพานต่างๆการฟอกธาตุขันธ์มีการสร้าง เป็น สร้างกุศลเข้ามาทำให้กุศลถึงพร้อมเป็นมหาเป็นจากกุศลเป็นมหากุศลต่างๆ ตรงนี้แหละ ที่มันจะทำให้ยกระดับ จิต นะ สูงขึ้น ทีนี้พอระดับระดับจิตมันสูงขึ้นไปเนี่ย มันจะ มันจะ อยู่เหนือ อยู่เหนือไอ้ไอ้ไอ้รูปนามเนี่ย เนี่ย พอมันอยู่เหนือรูปนามเนี่ยเพราะเพราะเมื่อก่อนเนี่ย สังเกตไหมว่าเวลาเรารู้อะไรต่างๆเนี่ย เราก็รู้จากวิญญาณขันธ์ใช่ไหม อันนี้อันนี้มาสเตอร์พูด หมายถึงว่าคนเนี่ยต้องเข้าใจ ขันธ์ขันธ์ห้ากันแล้วนะ ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ตัววิญญาณเนี่ยมันจะไปรู้ รู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขาร นะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา นะ ตัววิญญาณเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ที่ไปรู้ไอ้สี่ขันธ์เนี่ยตลอดเวลา นะเพราะเนี่ย รู้แบบเนี้ยคือคือ คือ รู้แบบ โลกียะทั่วๆไป เนี่ยดังนั้น คนที่เขาฝึกฝน ด้วยขันธ์ห้านะ เอาขันธ์ห้าไปฝึกธรรมะเอาขันธ์ห้าไปฝึกฝน ให้ได้ผลของธรรมะ เอาขันธ์ห้าไปฝึกผลสำเร็จมันก็อยู่ที่ขันธ์ห้าแหละ มันไม่มีทาง แล้วขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนขันธ์ห้าก็อยู่ในโลกิยะนี่แหละ มันไม่มีทางหรอกฝึกกับขันธ์ห้าแล้วจะไม่ได้โลกุตระใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นเทคนิคนะที่ ให้เราคิดง่ายๆ เอาขันธ์ห้าไปฝึกธรรมะ เราก็ได้ธรรมะจากขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าเป็นมายาขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ เราก็ได้ทุกข์กลับมาอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ฉะนั้น แต่ในธรรมชาติจริงๆแล้ว มันมีธาตุรู้ ธรรมชาติเดิมแท้เนี่ย ที่มาสเตอร์ได้พูดบ่อยๆเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันเป็นตัวรู้ รู้ ในการทำงานของรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันรู้ทั้งห้าตัวเนี่ยมันจะเห็นการทำงานของห้าตัวนี้อยู่ตลอดเวลาเลย นะแต่มันจะรู้ เฉยๆอ่า มันรู้เฉยๆมันรู้แล้วมันไม่มันไปไม่ไปปรุงแต่งไม่อะไรเงี้ย สมมติว่าขันธ์ห้าทุกข์มันก็เฉยๆขันธ์ห้าสุขมันก็เฉยๆ ขันธ์ห้าปรุงอะไรออกมาแล้วแล้วแล้วขันธ์ห้า โกรธแค้นเคืองขุ่นอะไรก็แล้วแต่เกิดมาไอ้ตัว ธาตุรู้ตัวเนี้ย มันก็เฉยๆนะ แต่ธรรมธาตุธาตุรู้ตัวเนี้ยมันมีอยู่ทุกๆอนู นะของทุกสรรพสิ่งแหละ มันอยู่ทุกๆอนูในในในตัวเรานี่แหละมันอยู่ทุกๆที่นั่นแหละมันไม่ได้อยู่ไกลจากไหนเลยนะ ฉะนั้น ถ้าขันธ์ห้า นะ มันจะทุกข์แค่ไหนขันธ์ห้าจะสุขแค่ไหน ขันธ์ห้าจะแย่แค่ไหนนะ ขันธ์ห้าจะดีแค่ไหนจะเลวจะชั่วจะร้ายแค่ไหนนะ ธาตุรู้มันก็สักแต่ว่ารู้ เนี่ยคือธาตุรู้ จาก ธรรมชาติเดิมแท้ของ นะ จากธรรมชาติเดิมแท้ นะ ทีนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ได้ ก็ต่อเมื่อไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยมันรู้แล้วว่า ไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์ มันจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราฝึกฝน นะเราเราที่เราฝึกฝนที่เราทำกันอยู่นี่แหละใช่ไหม พอไอ้ไอ้วิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ยที่ไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะ ที่มันรู้ รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ตัวเนี้ย ตอนแรกเนี่ยมัน คือมันเป็นพระเอกเลยแหละ มันรู้หมด รู้รูปรู้เวทนารู้แต่พอมาเจอไอ้ตัวธาตุรู้จริงๆเข้าเริ่มธาตุรู้เริ่มทำงานปุ๊บเนี่ยนะ ตัวมันน่ะเป็นตัว ที่ถูกรู้ ตอนแรกอะมันเป็นผู้รู้ แต่ต่อมาพอธรรมธาตุเดิมแท้ นะเขาเกิด ถอยออกมาเป็นผู้รู้ ไอ้ตัว วิญญาณในขันธ์ห้าก็เป็นตัวถูกรู้ไป ใช่ไหม อันนี้ เราสมมติบัญญัติให้มัน ไม่เหมือนกันที่จริงเนี่ยไอ้ธาตุรู้ เดิมแท้เนี่ยเราเราเราเรียกว่าธาตุรู้เดิมแท้กันแล้วกันนะที่อยู่ในฝั่งอสังขตธาตุเนี่ย มันเป็นสังขตธาตุอสังอสังขตธาตุนะ แต่มันก็ไม่อยู่ทุกที่นะ ทีนี้ตัว ไอ้ อสังขตธาตุ ไอ้ตัวธาตุรู้เดิมแท้ตัวเนี้ยเวลามันรู้เลยนะ มันรู้ มันรู้สามร้อยหกสิบองศาเลยมันรู้ สามร้อยหกสิบองศาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างทั้ง เนี่ยมันรู้รอบไปหมดเลย เนี่ยมันไม่รู้ด้านเดียว แบบแบบวิญญาณเนี่ยไปจับอะไรก็จับได้อย่างนึง อ่าพอจับเสร็จ มันก็ ไปดูรูป พอจะไปดูเวทนาก็ต้อง ปล่อยรูปออกไปดูเวทนา ทำงานจับมาจับสัญญาก็ต้องปล่อยเวทนาไป มาดูสังขารก็ต้องปล่อยสัญญาไป เนี่ยคือมันทำงานได้ทีละอย่างทีละอย่างที่ทำงานได้ทีละขันธ์ทำงานได้ทีละเรื่องทำงานได้ทีละอารมณ์ ทำงานได้ทีละอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเนี่ย แต่ไอ้ธาตุรู้ธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยมันทำงานมันรู้ฟึบมันรู้ทีเดียวหมดเลย มันรู้ทุกๆอย่างเลยมันรู้ มันรู้หมดอะมันรู้พร้อมๆกันได้ เออมันทำงานได้ เนี่ยอันนี้อันนี้ จึงทำให้ ไอ้ธาตุเดิมแท้ตัวเนี้ยมันรู้ได้ หลายๆมิติ หลายมุมหลายแง่นะ เพราะมันเห็นการทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมด นะ อันเนี้ย นี่แหละคือเรื่องของโลกุตระ นะ คือในโลกุตระเนี่ย มัน เหนือโลกเหนือวิสัยโลก เหนือวิสัยโลก มันก็มีธรรมธาตุอยู่ ไอ้ธาตุรู้ตัวนี้แหละ ที่มันไปรู้ เรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมด รู้การทำงานของขันธ์ห้า และในโลกุตระตัวนี้ก็จะมี ธรรมธาตุอีกหลายๆธรรมธาตุสุญญตาธาตุนิพพานธาตุนะ เนี่ยที่เราควรจะรู้ ซึ่งต่อไปเนี่ยพวกเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นในจากการปฏิบัตินะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่ม ปฏิบัติ กันนะ เรา เดี๋ยวจะมีสักวันหนึ่งนะที่ จะให้เราโปรแกรม เข้าไปในระบบ จีโนม โครโมโซม ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆนะ หมายถึงว่าพวกนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ ที่มันเกี่ยวพัน ที่ที่มันสามารถที่จะโยงใยเข้ามาทางในเรื่องของพุทธศาสนาเราได้ นะ ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะใช้จิตเนี่ยเข้าไปโปรแกรมมันได้ เราสามารถที่จะโปรแกรม ให้ ให้หนุ่มให้สาวให้ เหมือนกับ เหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาจะมี มันเป็นเรื่องของ ไบโอนะ แต่เราก็ จำเป็นต้องรู้แต่เดี๋ยว มาสเตอร์ก็จะค่อยๆบอกอธิบายไปนะ พวกทีโลเมียร์อะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่ว่า คือกำลังบอกว่า ในกายเราเนี่ย เราจำเป็นต้องให้มันสมบูรณ์ด้วย กายใจเนี่ยมันต้องสมดุลสมบูรณ์ ใช่ไหม พอกายใจสมบูรณ์ กุศลสมบูรณ์มันมันช่วยคนในโรงพยาบาลน่ะคนป่วยๆกำลังร่างกายล่อแร่ล่อแร่แร่เนี่ย บอกเอาคิดที่ปฏิบัติที่ เขาทำไม่ได้ เขาไม่สามารถทำได้ เพราะว่า คือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ ที่ช่วยเขาอะนะมันต้องไปปรับอะไรสักอย่างปรับอาการเจ็บปวดเวทนาที่เกิดขึ้นกับเขาณตอนนั้นเนี่ย มันต้องปรับให้เขาได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม ปฏิบัติธรรมกันก็นั่ง สมาธิปกตินะ ด้านหลังตั้งตรง วันนี้ ถือว่าทุกคน ก็ได้ปฏิบัติในเรื่องของการชาร์จ พลังชีวิต กันไปแล้ว งั้นเราก็นั่งสมาธิในท่านั่งสมาธิปกติ กันเลยนะ แล้วก็ มองไปด้านหน้า มองไปข้างหน้าเราเนี่ย ตาเรามองเห็นอะไร ให้คิดว่า ก่อนที่จะเห็นสิ่งนั้นมันเห็นความว่างก่อน นะแล้วเห็นสิ่งนั้นแล้ว มองให้ทะลุสิ่งนั้นออกไป นะทะลุทะลุทะลุ ไปเจอกับความว่าง นะ รูปทางตาเนี่ยเกิดจากความว่าง เนี่ย แล้ว ค่อยๆหลับตา ค่อยๆหลับตา ฟังเสียงของมาสเตอร์เนี่ย เสียงมันก็เกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เสียงก็เกิดจากความเงียบ ความเงียบก็คือความว่าง ฉะนั้นเสียงก็เกิดจากความว่าง ทุกอย่างแม้แต่ร่างกายเราเนี่ยตอนนี้ที่เราสัมผัสเสื้อผ้าที่เราใส่ เนี่ย เราก็ลองสัมผัส รู้สึกดู รู้สึกที่มันละเอียดละเอียดละเอียดลงไปนะ การเริ่มใส่เสื้อ นะรู้สึกจนกระทั่งมันเบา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 จนกระทั่งไม่มีความรู้สึก นั่นแหละมันคือความรู้สึกมันก็เกิดมาจากความว่างเหมือนกันความรู้สึกเกิดจากการที่มันไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรก็คือมันว่างๆนั่นแหละ นะมันเกิดจากความว่าง สรุปแล้วรูปทั้งหลายเกิดจากความว่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แม้แต่ใจเราเนี่ยนะ มันมีอารมณ์เข้ามากระทบ ใช่ไหม กระทบ เกิดมโนวิญญาณขึ้นมาใช่ไหม ก็ พูดง่ายเกิดความ รู้สึก ทางใจขึ้นมา อารมณ์มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ดับไปอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อารมณ์เกิดดับการปรุงแต่งเกิดขึ้นการปรุงแต่ง ดับไปนะ มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเรื่องนี้เกิดเรื่องนั้นดับ นะ เรื่องนี้เกิดเรื่องนี้ดับเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาเรื่องใหม่ดับก็เกิดเรื่องใหม่ขึ้นมา เนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา นะ อารมณ์ความรู้สึก เรื่องราวต่างๆมันก็เกิดดับมันก็เกิดมาจากความว่าง ใช่ไหม มันเกิดแล้วมันก็ดับไปดับไปมันก็ว่างไป พอเราคิดมันก็กลับมาใหม่ ว่างก็คือมันก็ ทุกอย่างก็คือเกิดจากความว่าง หลังจากนั้นเราโน้มอารมณ์ ของ อารมณ์ ของลมหายใจ ปรับ ปรับ เราไม่ปรับนะดูลมหายใจ ดูลมหายใจ ว่า ลมหายใจของเราเนี่ย มันมีพลังอยู่ นะเป็นพลังเป็นปราณ ปราณคือคือพลังงานที่มันอยู่ในลม นะ แล้วเราก็โน้ม กุศลทั้งหลาย ที่เราสั่งสมมาเข้าไปอยู่ในลม โน้ม ความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในลม โน้มความกรุณาความมุทิตาเข้าไปอยู่ในลม แสงแห่ง กุศลทั้งหลายแสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแสงแห่งความกรุณาทั้งหลาย แสงแห่งความมุทิตา ก็จะเข้าไปในลมลมก็เข้าไปฟอกเลือด เลือดที่ออกมาก็มีแสง ไปเลี้ยงร่างกายนะ ในแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ ในทุกๆเซลล์ ก็จะมีพลัง เป็นพลังกุศลเป็นพลัง ศักดิ์สิทธิ์ เป็น พลัง ที่มีความกรุณามุทิตา ร่างกายเราก็จะใสสว่าง ความสว่างนี่ก็จะเด่น ไปทั่ว สว่างไปทั่ว ในภพภูมิทั้งหลาย ดังนั้นให้เราโน้มนิพพานเข้ามา นิพพานคือความว่างดับสงบเย็น ของความโลภโกรธหลงทั้งหลาย ดับกิเลสทั้งหลายไม่มีนะ แล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ ปัญญาเข้ามา ปัญญานี่เป็นตัวชี้วัด แล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ โน้มปัญญาเข้ามา ปัญญาก็คือปัญญารู้แจ้ง ในเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงต่างๆทั้งหลาย ปัญญาตัวนี้จะเป็นปัญญาเขาเรียกว่าเป็นญาณทัศนะ ปัญญาที่รู้รอบ รู้รอบทิศทาง เมื่อกี้ที่มาสเตอร์ได้อธิบายเล่าเรื่องให้เราฟังนะ ว่ามันรู้สามร้อยหกสิบองศาหน้าสามร้อยสามร้อยหกสิบองศาด้านข้างด้านบนด้านรู้คือ เหมือนกับเรา ไปอยู่ใจกลางของโลกอ่ะแล้วก็รู้โลกทั้งรอบนอกโลกไปอีก รู้ทั้งหมด เนี่ย รู้ทุกมิติ ของขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้านี้ เกิดดับบังคับไม่ได้เป็นมายา ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกข์เป็นขันธ์ห้า และมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ เป็นตถตา เห็นทุกอย่างเป็นตถตา ให้เราค่อยๆ ถอยกลับมานะ ถอยกลับมา ที่รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ลืมตานะ ก็ขึ้น มา สักสามคน ถ้าเมื่อกี้ตอนก่อนจะนั่งสมาธิเธอก็ได้พูดถึงเรื่องของ ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆนะก็ จะเพิ่งไปคิดอะไรมาก เพียงแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ ในระบบ MSR ของเราเนี่ยก็ต้องทำนะ เรื่องของกายเรื่องของจีโนมเรื่องของ ใจเรื่องของปราณเรื่องของชีต่างๆเนี่ยเรา ควรจะศึกษาและเข้าใจให้มันลึกซึ้งพอสมควรฮะแต่ตอนเนี้ย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทำให้กุศลในแต่ละวันให้ให้ถึงที่สุดนะในแต่ละวันในแต่ละ ขณะขณะขณะเนี่ยเราสร้างกุศลสร้างกุศลไว้ นะ แล้วก็โน้มความว่างเข้ามา บ่อยๆ แล้วก็ดูสภาวะที่เกิดขึ้น นะมันจะมีสภาวะอะไรบางอย่างหลายๆอย่าง ที่เราคาดไม่ถึงว่าเอ๊ะมันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไงมันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไง มันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไงนะจะมีการเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมา